มันบ่มีเสาหลักคือบ่มีผู้ใหญ่อยู่นำน้องหั้นนะมีแต่น้องก็ยังน้อย
อ๋อ
ลูกก็ยังน้อยบัดนี้ถ้าเฮาหนีไปแล้วเรือนชานมันก็ ไผสิเบิ่งสิแยงบัดนี้น้องก็ได้
เนาะ แบบบ่มีผู้อยู่นำเขาบ่มีเสาหลักบ่มีผู้ใหญ่เอาง่ายๆซะ
แม่น โดยแม่น ถ้าน้องเป็นพังเป็นพาน้องใหญ่เบิดทุกคนก็บ่ห่วงดอกอันนี้เขายังน้อยเขายังบ่ได้เป็นครอบเป็นครัวเด้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน อยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยทางเมือง จำพรเฮาเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาหาทาง น้องเพิ่นเนาะน้องติงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาถามอัปเดตสถานะหัวใจของน้องตอนนี้ก็ดีเนาะสิมาอัปเดตสถานะหัวใจว่ายังโสดอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีคน อยู่ในใจไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอยากเว้าอยากคุยกับน้องอยากรู้จักน้องก็ ห้ามพลาดและก็เบิ่งไปนำกันฟังไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าบ่าวลาวพาเพลินนี่สิมีบทสัมภาษณ์หยังแหน่มาสอบถามน้องเนาะ จังใดก็ถ้าลุ้นไปนำกันหั้นแหละแต่เฮาก็เชื่อว่าหลายๆคู่หลายคนก็น่าสิ เคยเห็นน้องเนาะเคยเห็นน้อง ถ้าเกิดว่าติดตามเฮานะแต่ว่ามาเฮ็ดมื้อนี้ น่าจะ แปลกหูแปลกตาน่าจะตื่น น่าจะตะลึงพี่น้องเอ้ยน่าจะตะลึงน้องในจักหน้อยมื้อนี้เนาะ ว่าน้องเปลี่ยนไปหลาย <laughs> น้องเปลี่ยนไปมากพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับเฮาก็ยังโอ้ คือเปลี่ยนไปกระดอกกระเดี่ยแท้อิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะไปพี่น้องเอ้ยบ่หลายยายห่างเนาะไปเว้าไปคุยกับน้องได้เลยพี่น้อง คือมีแมงอันนั้นเนาะมาตอมเฮาแหละบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้องก็นั่งเนาะโดยสบายดีเนาะ
สบายดี
เพิ่นแต่งโตงามสิไปทางใดเด้มื้อนี้เนาะมีนัดบ่
บ่ได้ไปไสบ่อยู่เรือน <laughs> บ่มีนัดดอกอยู่เรือนนี่แหละ
ได้ว่ามีนัด อ๋อ เดี๋ยวมีนัดกับบ่าวลาวนี่บ่จัก
แม่นมีนัดกับบ่าวลาวนี่แหละ
เอ้า นัดมาสัมภาษณ์เด้พี่น้องก็อย่าพาเอาคลิปไปไกลเด้
<laughs> โดย
เนาะนัดก็มาสัมภาษณ์เพิ่น
<laughs>
ก็คือมื้อนี้สิมาอัปเดตสถานะ
โดย
หัวใจของน้องพี่น้องเอ้ยเนาะว่าน้อง
โดย
<coughs> มีคนในใจแล้วบ่ตอนนี้หั้นนะหลังจากที่ทางบ่าวลาวก็เข้ามา
ก็ ยังทันมีคือเก่าหั้นแหละยังคือเก่า
ยังคือเก่าอยู่
โดย
โอ้ยสิขายออกอยู่บ่ซะเนาะบัด <laughs>
ก็ถามว่ามีคุยบ่ก็มีคุยอยู่หากแต่ยังบ่ถึงกับขั้นว่าปิดใจหั้นนะ
โอ้
ก็ยังโสดคือเก่า
โดยก็ยังแบบ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ยังมีโอกาสพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่
โดย
ยังเปิดใจอยู่ยังบ่ทันได้ปิดใจ
โดย
เนาะเอ้าเขาบ่ได้สั่งบ่แบบว่าเขาบ่ได้เสนอน้องบ่ว่าปิดใจได้บ่หยังประมาณนี้
บ่ ยังบ่ทันมีคนสั่งให้ปิดใจดอก
อ๋ออ้ายสิ ดูแลน้องเองอิหยังประมาณนี้สิรับเลี้ยงเองอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
ยังทันมี
บ่มีบ่
โดย
อ๋อยังบ่ได้มี
ก็มีคุยอยู่แต่ยังบ่ทันมีดอกแบบนั้นค่ะ
บ่ทันมีแล้วก็บ่ทันได้เจอเนาะ
โดย
น้องก็อยากมีอยู่บ่แบบนั้น
ก็อยากมีแหละเนาะไผสิบ่อยากมี
เนาะ
ผู้หญิงทุกคนปรารถนาแบบนั้นทุกคนนั่นแหละ
โดย ผู้ชายก็ปรารถนาคือกันเดะ
โดย
<laughs> ว่าแต่ผู้หญิงเดะเรื่องแบบนั้นน่ะ
โดย
แต่เราก็ ถ้าว่ามีเราก็ต้องแบบมีความจริงใจกับเขาเดะ
โดยแม่น
เนาะ
โดย
ต้องมีความจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นแนวใดได้ว่าลูกบ่สบายน่ะเซาแล้วบ่
หาก็ไข้แน่ ไข้2-3มื้อบ่ได้แม่นว่าไข้นะลงท้องถกท้องค่ะ
อ๋อผู้น้อยๆนี่บ่
แม่น
โอ
พาไปหาหมอวานมื้อซืนนี้ก็
้ เจ้าว่ามันสุแบบว่าเด็กน้อยมันสิยืดห่างบ่จัก
บ่แม่นคันสุสิยืดห่างค่ะมันสิบ่ขี้ดุปานนั้นอันนี้มื้อหนึ่ง2-3 เทื่อกว่าแล้วมื้อหนึ่งเป็น10พู้น
อ๋อ
เว้าขออนุญาตก้นจนแดง
โอ้โดยๆๆ
ดากจนแดง
อันนี้น่ะสิเป็น ผู้สาว สาวอัน สาวแม่ฮ้างเด้อพี่น้องเด้อหั้นแหละลูกของเพิ่นก็นอนอยู่หั้นแหละนอนแอ้งแม้งอยู่หั้นแหละเนาะ
โดย โดย
สำหรับน้อง น้องติงพี่น้องเอ้ย26ปีเด้เนาะ
โดยแม่น26 ปี
26 ปีพี่น้องเอ้ย โสดมาก็ ถ้าไผติดตามเราก็สิรู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็เคยถามน้องอยู่ว่าโสดมาจักเดือนจักเดือนหั้นนะ
โดย
ก็ยังโสดตลอด
แม่นยังโสดอยู่
พ่อของน้องก็ หายลิบเข้ากีบเมฆไปเลยอิหยังประมาณนี้คือบ่ได้คุยกันแล้วบ่ได้ติดต่อแล้วเลิกไปแล้วเนาะ
โดยเลิกแล้ว
สิบ่มีแน่บ่พี่น้องเอ้ยคนที่ว่า จริงใจกับน้องหั้นแหละเนาะ รับ ในโตน้องได้หั้นนะในสิ่งที่น้องเป็นนี่แหละนี่คือแบบ
แม่น
ทุกข์ยากปากหมองหั้นนะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกผู้เดียวในนี่นะ
โดยแม่น
เนาะ หาเงินเลี้ยงลูก
โดยแม่นเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่แหละ ลำบาก ก็อยากมีแล้วเนาะอยากมีคนมาช่วยเหลือหั้นแหละมาเลี้ยงช่วย
โดยมื้อน่ะ
ก็ ขอคนรับได้หั้นแหละ
<coughs> โดยมื้อน่ะมีแบบคนสิมาเลี้ยงซอยเด้ซะบ่ได้แบบ รับเขาบ่ซะ
มื้อใด
เอ้าที่ทางบ่าวลาวโทรมาเด้ว่าผู้บ่าวมาแต่ทางเวียงหั้นเด้
อ๋อบ่ บ่ทันได้รับเออบ่
<laughs> เพิ่นโทรมาอีกอยู่บ่
ก็โทรอยู่แต่ว่าบ่ได้รับเด้อคนบ่ได้เคยเห็นกันเนาะ
โอ้เอาเพิ่นก็ยังโทรมาติดต่อมาอีกบ่
โทรอยู่หักเฮิงๆโทรเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
บ่ได้รับดอกบ่ทันได้เว้าบ่ได้คุยกันมาแบบ <laughs> จักมาแบบใดบ่รู้นะ
โดย
ข้อยก็ตกใจเนาะคันว่าได้คุยได้ลมกันก็ยังพอว่าอันนี้บ่ได้คุยบ่ได้ลมกัน
เขาสิมา
มาโพโลเพเลบัดว่า <laughs> สิมาหาเอ้า นำมาแต่ไสคนละบ่รู้จักอะ
เขาสิมาแบบเซอร์ไพรส์เด้
บ่สะใภ้ข้อยก็บ่เอานะข้อยย้าน
แบบมาเซอร์ไพรส์ผู้สาวนี่
<laughs> ข้อยย้านได้แบบนั้นน่ะ โอ้เฮ้ยมาจักมาทางใดเพิ่นว่าสิมาหาเด้อเอ้าข้อยก็ตกใจข้อยก็บ่อยากให้มาแหล้วเนาะ คันว่าเราได้โอ้ได้ลมกันก็ยังไค อันนี้เฟซก็บ่ได้มีเบอร์ก็บ่ได้มีบ่ได้เคยรู้จักกัน
แม่น จู่ๆแล้วโผล่มาโลดเนาะ
แม่น อยู่ๆเพิ่นว่าโพเพเวจักมาแต่ทางใด
มันก็ตั้งโตนำบ่ทันแหละคนเนาะ
แม่น
จักสิมาดีมาร้ายหั้นนะบางทีบัด จักแม่นเพิ่นปบมาแต่ไสบ่จัก บางทีบัดย้านคนบ่ดีหั้นนะมาแนวนี้
แม่นจัก ก็บ่ได้แม่นเว้าปรักปรำไผเนาะจักเพิ่นเป็นแนวใดมาเนาะเราบ่รู้
แม่น
จักเป็นคนชั่วหรือเป็นคนดีก็บ่รู้จักเลย บ่ได้คุยบ่ได้ลมกัน
กรณีน้องติ๊งเปิดใจเด้อพี่น้องเด้อ ทางน้องเพิ่นก็ได้จำกัดอายุได้เนาะ
ก็ เอาประมาณ40ขึ้นไปจังซี้นะ
อ๋อ40ขึ้นไปผู้บ่าวรุ่นน้องบ่เอาบ่
โดย <laughs> รุ่นน้องบ่เอา
ย้านว่าเป็นคือ กรณีเคสอัน <laughs> ผู้บ่าวรุ่นน้อง
<laughs> บ่ เอาผู้บ่าวรุ่นน้อง
40เด้อพี่น้องเด้อ
40ขึ้นไป
40ขึ้นไปเนาะ พุ่นแหละขึ้นไปฮอด80ปีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหยอกแซวหยอกซื่อๆเนาะ80ปีก็สิมาเป็นภาระหาติ
<laughs> โดย
บ่แม่นเอามาแบบมาดูแลได้เอามาให้เขาดูแลเราเอามาเราดูแลเขาคันนั้นน่ะ
แม่น
50 60นี่ก็ยังโอเคอยู่
โดยแม่นโอเคส่ำนั้นนะ
สำหรับ คนที่เขาเจ้าแบบ บ่ลำบากหั้นนะบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ ตากแดดตากฝนคือเฮาเนาะ
โดยแม่น
คือผู้เฒ่าบ้านเฮานี่40 50นี่ก็โห
40 ก็ไปแล้วบ้านเรา
ไปแล้ว ปล่อยโตแล้วบ่เป็นตาเอาแล้วบ่เป็นตาเบิ่งแล้วเพราะเขาเจ้าทุกข์ หั้นนะทุกเวียกทุกงานนั่นแหละ
แม่น
บ่คือคนอยู่ในเมืองหรือว่า เมืองนอกเมืองนาเขาในนี่นะเฮ็ดเวียกอยู่ก็แต่ว่าเวียกเขาเจ้ามันสบายหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเฮ็ดให้คนนี่ นานแก่ แล้วก็ความอยู่ความกินเขาอีก
แม่น
บำรุงเจ้าของอีกหั้นนะ
บ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาแหละลำบากลำบนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น
30-40ก็ไปทางใหม่แล้วบ้านเฮา
ตัดอ้อยก้นมันส่ำได้เจ้าว่าความทุกข์ ตากแดดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น นอนเถิงแล้วบ่ลูกเจ้าน่ะ
หาก็หลับบ่กี้นี่ หาก็นอน
ก็เว้า หลายคู่หลายคนก็ เข้ามาเบิ่งมาชมก็น่าสิแบบ ให้ความสนอกสนใจทางอันสาวติงเพิ่นก็หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่แต่บางคนก็ เพราะว่าในกรณีคุมื้อนี้ก็แบบย้านส่วนมากเขาย้านหลายกว่า
แม่น
ย้านแบบแนวใดเพราะว่า มันมีเคสที่ว่า สาวลาวเปิดใจหั้นแหละแบบ <coughs> ຕົວະໜຸ່ມໄທ ຫຼອກໜຸ່ມໄທເອົາເງິນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ເປັນແສນກໍມີ ຕາມທີ່ເຄສ ມັນອອກມານະ แสน
โดย
แสนປາຍແນວນີ້ກໍມີແຫຼະ ແລ້ວມັນກໍເລີຍເສຍແບບ ມັນເສຍ ພາບພົດໂຕນີ້ນະ ຈາກຄົນທີ່ວ່າເຂົາມີຄວາມຈິງໃຈຫັ້ນນະ
ແມ່ນ ໂດຍ
ພໍມີຄົນທີ່ວ່າໄປເຮັດແບບນີ້ແລ້ວມັນເສຍເບິດ ປາຕົວດຽວມັນກໍເນົ່າເບິດແນວນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວມັນກໍເລີຍແບບມີແບບຄອມເມັນທາງດ້ານລົບເຂົ້າມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນອີກແບບໃນກໍລະນີຫັ້ນນະ ເຮົາ ກໍຢ້ຳ ສະເໝີ
ແມ່ນ ບໍ່ ມີ ໃຜຢາກໃຫ້ເປັນແບບນັ້ນດອກ.
ເຮົາກໍຢ້ຳສະເໝີເວລາເຮົາເຂົ້າໄປແບບສຳພາດສາວລາວທັງຫຼາຍຫັ້ນນະ ແບບຄັນວ່າຊິຈິງໃຈກັບເພິ່ນ ເຮົາຈັ່ງແບບຈັ່ງຮັບຂໍ້ສະເໜີຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ
ແມ່ນ
ແລ້ວເຮົາກໍຖາມເພິ່ນອີກວ່າຊ່ອຍເຂົ້າມາໂດຍຈຸດປະສົງຫຍັງຫັ້ນນະ ຊ່ອຍເຂົ້າມາໂດຍການທີ່ວ່າເອັນດູສົງສານເຮົາບໍ່ຫັ້ນນະ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອແບບໃຫ້ເຮົາຫຼຸດພົ້ນຈາກຈຸດນີ້ບໍ່ຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າຊິຊ່ອຍມາດ້ວຍຄວາມສະເໜ່ຫາບໍ່ ກໍຖາມເຂົາຫັ້ນນະເນາະ. ແຕ່ຫຼາຍຄົນກໍສ່ວນມາກທີ່ຊ່ອຍມາຫຼາຍໆນີ້ ເຂົາກໍຊ່ອຍມາດ້ວຍຄວາມສະເໜ່ຫານັ້ນລະ
ໂດຍ ແມ່ນ
ເນາະ ຊ່ອຍມາດ້ວຍຄວາມສະເໜ່ຫາ ໃຈ ແລກໃຈວ່າຊັ້ນຊະ ໃຫ້ມາດ້ວຍໃຈກໍຢາກໄດ້ໃຈກັບຄືນໄປຫັ້ນນະ ປະມານນີ້
ໂດຍ <laughs>
ມັນຊິເປັນແນວນັ້ນເດ້ ຜູ້ຊາຍສ່ວນມາກ ຄັນເຂົາໃຫ້ມາຫຼາຍໆໄດ໋ ຄັນໃຫ້ດຳເລັກໆນ້ອຍໆກໍຄືເຂົາບໍ່ຕິດໃຈຫຍັງດອກ
ແມ່ນ
ຄືເປັນ ນ້ຳໃຈ ເຂົາ.
ແຕ່ບໍ່ ເຄີຍ ມີດອກ ແບບຊິມາໃຫ້ຫຼາຍໆຄືໝູ່ ບໍ່ມີດອກ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່
ຫຼັກໝື່ນ 20,000
<laughs> ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ ຫຼັກພັນກໍທັງຍາກແล้ ວ ຈະໄປຫຼັກ ໝື່ນ.
ເນາະ ແມ່ນ ໆ ອັນນັ້ນແຫຼະແບບຄັນເຂົາໃຫ້ມາຫຼາຍໆນະ ຄືແບບເຂົາຢາກໄດ້ເຮົາ
ແມ່ນ
ຢາກໄດ້ເຮົາເປັນຊູ້ເປັນແຟນຫັ້ນນະ
ແມ່ນ
ມັນມີແນວນັ້ນ.
ກໍເພິ່ນມັກເພິ່ນຮັກແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ເນາະ.
ກໍແມ່ນແຫຼະ ເພິ່ນມັກເພິ່ນຮັກຈັ່ງໃຫ້ເຮົາ ເຮົາກໍ
ຄືກັນກັບເຮົານີ້ແຫຼະ ບໍ່ ມັກບໍ່ຮັກຊິໃຫ້ນະ
ແມ່ນ ແມ່ນ ຄັນເຮົາບໍ່ ມັກ
ບໍ່ ຄຸຍນັ້ນແຫຼະ ຖ້າເຮົາບໍ່ມັກກໍຄື ບໍ່ຄຸຍ ກໍ ຄື ກັນນັ້ນແຫຼະ
ແມ່ນຮະ ໂດຍ ເຮົາບໍ່ ມັກກໍເຮົາບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຄຸຍເນາະ
ແມ່ນ
ປະມານນັ້ນລະ ເຮົາມັກແລ້ວເຮົາຢາກໃຫ້ຫັ້ນນະ
ໂດຍ
ຊິໜ້ອຍຊິຫຼາຍກໍຢາກໃຫ້
ແມ່ນ
ເປັນແນວນັ້ນ ກໍຄືໃຈເຂົາໃຈເຮົາມັນກໍຊິບໍ່ແຕກຕ່າງກັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ
ແຕ່ສຳລັບນ້ອງອັນຕິງນີ້ກໍພ້ອມເນາະ.
ໂດຍ ພ້ອມ.
ພ້ອມແມ່ນບໍ່? ພ້ອມທີ່ຈະຍອມຮັບ
ໂດຍ
ຖ້າວ່າຄົນທີ່ຈະມາຊັບພອດແລ້ວກໍມາດູແລເຮົາຫັ້ນນະເນາະ
ແມ່ນ
ຖ້າວ່າເຮັດໄດ້ເນາະ
ໂດຍ
ເຮັດໄດ້ຄືຄຳເວົ້າຫັ້ນນະ ຂ້ອຍຊິດູແລເຈົ້າເອງເດີ ຂ້ອຍຊິ ຮັບລ້ຽງເຈົ້າ ເອງແນວນີ້
ແມ່ນ ຖ້າເຮັດ ໄດ້ແລ້ວຮັບ ຍອມຮັບ ຂ້ອຍຍອມຮັບ ຖ້າເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ຄືຄຳເວົ້າຫັ້ນນະ
ເນາະ
ບໍ່ແມ່ນເວົ້າແລ້ວເຮັດບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເອົາໄປຊະ.
ເນາະ
ໂດຍ
ແຕ່ຄັນເຂົາຢາກມານີ້ สิให้มาหานำบ่
มาถ้าอยากมาก็ให้มาหา
อ้าวก็มีแบบ FC เพิ่นก็ฝากมาถามคือกันได้กรณีแบบนี้ เจ้าสิไปอยู่นำเขาได้บ่
ข้อยน่ะข้อยยังให้คำตอบบ่ได้ไปได้หรือบ่ได้นี่ข้อยยังให้คำตอบบ่ได้ภาระข้อยหลายอยู่เรือน เพราะว่ามันบ่มีเสาหลักเด้คือแม่ก็บ่มีเนาะสิปะน้องไปก็ทางยากหั้นนะบัดลูกก็ยังน้อยบัดนี้
อ๋อ โดย บางคนเพิ่นแบบ อยากแต่งแหละแบบอยากเอาสาวลาวไปอยู่นำหั้นนะแต่ความหมายว่าไปอยู่นี่บ่แม่นเฮาสิบ่ได้ตบได้แต่งกันได้คือแต่งก่อนแล้วเขาสิเอาไปอยู่นำแนวนี้หั้นนะ
แม่ มันแม่น ย้านตัวนี้หาต้องเบิ่งก่อนต้องคุยกันก่อนอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อแบบว่าภาระหลายเนาะ
ภาระหลาย
มี
ครอบครัวเรือนชานแบบ มันบ่มีเสาหลักคือบ่มีผู้ใหญ่อยู่นำน้องหั้นนะมีแต่น้องก็ยังน้อย
อ๋อ
ลูกก็ยังน้อยบัดนี้ถ้าเราหนีไปแล้วเรือนชานมันก็ ไผสิเบิ่งสิแยงบัดนี้น้องก็ได้
เนาะ แบบบ่มีผู้อยู่นำเขาบ่มีเสาหลักบ่มีผู้ใหญ่เอาง่ายๆซะ
แม่น โดยแม่น ถ้าน้องเป็นพังเป็นพาน้องใหญ่เบิดทุกคนก็บ่ห่วงดอกอันนี้เขายังน้อยเขายังบ่ได้เป็นครอบเป็นครัวเด้ ก็ห่วงตัวนี้นำ ก็ต้องคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเรื่องนี้
โดย ต้องคุยกันก่อนเนาะ
โดย
ต้องคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิ
แม่น
เป็นแนวใดเอาจั่งใดเนาะ
โดย
แบ้น้องบ่อะนะ
โดยแม่นอยากเข้ากล้องนำ
แบ้ก็อยากเข้ากล้องนำมีแบ้จักโต
แบ้อันเอาแบ้เขามาเลี้ยงเลี้ยงแบบปั้นลูกมันหั้นเด้
โอ้ใครอยู่มีที่หลายแน่นี่
โดยอันพอได้เลี้ยงอยู่ดอกสัตว์น่ะพื้นที่ฮะ
แป๊บเดียวมันก็แตกลูกชวดๆแล้วแบ้น่ะมันความแผ่คือหยังนี่
แม่น
โอ้มาทางใดแหละ จะไปสีข้าวบ่
ไปแก่พุ่นแก่พุ่น
โอ
แก่พุ่นมาใส่ผัก
้ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิได้ รบกวนทางน้องเพิ่น ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย เกิดความเอ็นดูเมตตาสงสารเนาะอยากช่วยเหลือน้องหรือว่าอยากรู้จักน้องอยากเว้าอยากคุยกับน้อง สาวเพิ่นก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาทางข้อมูลติดต่อ ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเฮานี่แหละเนาะเฮาก็สิได้เอาทางเฟซ ของน้องเพิ่นให้เพอเล่นแต่เฟซเนาะ
โดยแม่น
LINE บ่ได้เล่นพี่น้องเอ้ยเล่นแต่เฟซ
เล่นแต่เพชรบ่ได้เล่นลาย
กับเบอร์โทร เนาะเบอร์โทรกับเบอร์ลาวได้พี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs>
โทรมาแต่ไทยก็ สิแพงแหน่จักหน่อย ถ้าให้ลาวโทรไปไทยนี่โทรบ่ได้เลยล่ะ มันแพง
แม่น
เนาะ
โดย
จังได๋ก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยขอบใจหลาย
ขอให้ได้เจอคน ที่ดีและก็จริงใจเด้อ
ๆโดย
เนาะพร้อมที่จะ มาอยู่เคียงข้างน้อง เนาะแล้วก็ดูแลน้องเป็นเสาหลัก
โดย
เป็นช้างเท้าหน้าให้น้องติ้งว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นเดินไปนำหลัง สู้ๆเป็นกำลังใจให้
โดย
ก็อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
เอาอยู่บ่บัตรเติมเงิน <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละเอาสบายดีน้องสบายดี
โดย สบายดี